ค่ะทุกคนนะคะ ร้อนเหงื่อแตกไปนั่งมุมนู้นเมื่อกี้ วันนี้นะคะ เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบโอ้ย วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม <laughs> ทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาให้เคล็ดลับนะคะเสกยอดกลางอากาศ ความรู้สึกยังไงที่ทำให้เราขายสินค้า ตัวหนึ่งได้หรือขายดีได้เนี่ยนะคะ อ่านะคะ วันนี้จะมาเหมือนพี่นิดอะพอซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ ไป ปุ๊บโอนเงินปั๊บขายได้ภายในหนึ่งวันเลยนะคะ เรามีความรู้สึกยังไงค่ะนะคะ ในกว่าพี่จะขายได้หนึ่งใบนะคะ พี่ก็แบ่งปันค่ะ เรียนรู้คลิปมหากาพย์แล้วก็แบ่งปันคลิปมหากาพย์ทุกวันทุกวัน แล้วในที่สุดถึงเวลามันก็ทำให้เราขายได้ เราคิดยังไงล่ะ บวกกับที่พี่มีประสบการณ์ในด้านการขายของออนไลน์ค่ะ ที่เอาความรู้นี้มาแบ่งปันได้เพราะว่าเรามีประสบการณ์ในด้านการขายของออนไลน์มานานพอสมควรแล้วเป็นคนหนึ่งที่ขายดีขายหมดขายได้นะคะอ่ะ แล้วปัจจุบันเราก็ คือตั้งเป้าประสบความสำเร็จให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ แล้ว คือก็ทำทุกช่องทางเพราะเราอยากมีรายได้หลายทางเนาะพี่น้อง <laughs> นะ เออนะคะ คิดแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เราตื่นมาเนี่ย ให้เรารู้สึกว่าวันนี้นะคะ ลูกค้า จะทักแชทเราเยอะมาก จะขายดีมาก อ่ะ ให้เรารู้สึกแบบนี้ให้เราเปลี่ยนวิธีคิดก่อน ถ้าเราพูดแบบว่า เอ้ยทำไมโพสต์ไปแล้วทำไมเราขายยังไม่ได้ นั่นก็คือขายไม่ได้ ให้เราเปลี่ยนที่วิธีคิดว่าวันนี้เราขายดีขายได้ไม่พอขาย ขายดีมากๆนะ ต่อโพสต์มากโพสต์น้อยก็ขายได้ขายดี ต่อให้ทำคลิปน้อยมาก ก็มีคนเห็นก็มีคนซื้ออ่ะ ให้เรารู้สึกแบบนี้คน มันจะทำให้คุณเสกยอดกลางอากาศจะทำให้คุณขายดีโดยอัตอัตโนมัติเลยนะคะ แต่ให้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น กว่าที่ลูกค้าจะมาใช่ไหม แต่ให้เรารู้สึกว่าเราขายดีในทุกวัน ทำจนกว่าวันที่ลูกค้าจะมาซื้อเยอะๆจริงๆ แล้วมันได้จริงๆนะคนถ้าเราเชื่อแบบนี้คิดแบบเนี้ย อ่ะแต่ห้ามคิดแตกต่าง ถ้าเราสมมติว่าเราคิดลบว่าเอ้ย เศรษฐกิจไม่ดีแล้วใครเขาจะมาซื้อใครจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อไม่จริงค่ะนะคะ คนยุคนี้เขาซื้อของทางออนไลน์เยอะมาก แล้วก็ลูกค้าก็มีเยอะมาก ไม่ต่อให้มีสื่อโซเชียลเยอะหรือมีคนขายเยอะก็จริง แต่ คนที่เขาจะซื้อของออนไลน์เขามีจริตที่ตรงกันกับเรา หรือเขาต้องการผลิตภัณฑ์แบบนี้กับเรา เราก็สามารถขายให้คนคนนั้นได้ โดยที่เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเลยทุกคน อ่า เปลี่ยนที่ความคิดนะอันดับแรกได้ความคิดก่อน เอาเคล็ดลับนี้ไปสั้นๆก่อน ทำไมลูก ใส่กางเกงนั่นแหละดีแล้ว คนไม่ค่อยได้ใส่กางเกงให้ ไม่อยากใส่อ่ะถอด ไป ไม่ถูกชะตาเหรอ ชอบโป๊หำเนี่ย <laughs> อาจจะอัดมุมนี้อะไรนะทุกคน พี่ก็เลยหันมาทำช่องเป็นของตัวเองค่ะนะคะ สำหรับใครที่นะคะ สนใจกระเป๋าดักซับหรือสบู่ระดาก็สั่งซื้อสอบถามได้นะคะอ่ะ กระเป๋าอยู่ทางนู้น <laughs> ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีค่ะ ขายดีเงินทองไหลมาเทมานะคะ วันนี้โค้ชพี่นิดไปแล้วจ้า